สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่ทุกๆท่านครับ วันนี้รายการฮักเคียงฮักเชียงใหม่จะพาทุกท่านไปพบกับ ความหมายของคำว่าเทศบาลนครเชียงใหม่แล้วรู้ยังครับว่าเทศบาลนครเชียงใหม่ มีพื้นที่เท่าไหร่ประวัติศาสตร์เป็นอย่างไรและที่สำคัญคือมีกี่พื้นที่ที่สำคัญบ้างนะครับผมเล่าให้ฟังนะครับว่าพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่หรือพื้นที่เทศบาลนครเชียงใหม่ เป็นศูนย์กลางของเชียงใหม่ครับเทศบาลนะครับแล้ว สมัยก่อนก็คืออดีตนครหลวงแห่งล้านนาห่างจากกรุงเทพมหานครอยู่ประมาณเจ็ดร้อยกิโลเมตร มีแม่น้ำอะไรไหลผ่านแม่น้ำปิงแน่นอนนะครับท่ามกลางภูเขาและภูเขามากมายเขตพื้นที่ของเทศบาลนครเชียงใหม่มีทั้งหมด สี่สิบจุดสองสอง ตารางกิโลเมตรด้วยกัน โดยครอบคลุมส่วนใหญ่แล้วนะครับประชากรของเชียงใหม่มีทั้งหมดประมาณ หนึ่งแสน คนโดยเฉลี่ยนะครับก็บวกลบตามนั้นนะครับเทศบาลนครเชียงใหม่เนี่ยมีประชากรเป็นอันดับสี่ของประเทศไทยเทศบาลนครเชียงใหม่ก็ยังเป็นเทศบาลนครแห่งแรกของประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนประวัตินะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับว่าประวัติเป็นยังไงจะมีรูปขึ้นด้านหลังให้สบายๆนะครับก็คือชื่อของเชียงใหม่เนี่ยมันแปลว่าชื่อเมืองใหม่นะครับ ก่อตั้งเมื่อปี พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า แทนเมืองเชียงรายนะครับอดีตเมืองเชียงรายนี่จะเป็นเมืองนครหลวงที่ก่อตั้งในในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้า นะครับซึ่งพระเจ้าเมงรายมหาราชก็เข้ามาก่อตั้งขึ้นที่เมืองเชียงใหม่ นะครับแล้วที่สำคัญก็คือเทศบาลนครเชียงใหม่ เมื่อเริ่มแรกเนี่ยมี เขาเรียกว่าเป็นเพียงแค่สุขาภิบาลเมืองเชียงใหม่ในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ก็ยังขึ้นตรงอยู่มณฑลพายัพนะครับซึ่งมณฑลนี้ต่อมาในประเทศไทยก็มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สภาผู้แทนราษฎรจึงมีมติสมควรนะครับให้จัดตั้งชุมชน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสุขาภิบาลให้มีฐานะยกฐานะขึ้นเป็นเทศบาลได้ นะครับในครั้งนั้นก็เลยได้ได้รับฐานะจากสุขาภิบาลเมืองเชียงใหม่ขึ้นมาเป็นเทศบาลนครเชียงใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ด้วยเช่นเดียวกัน ถือได้ว่าเทศบาลเป็นเทศบาลแห่งแรกนะครับ เทศบาลนครเชียงใหม่อย่างที่ตะกี้เรียนให้ทราบนะครับมีพื้นที่ประมาณ สี่สิบจุดสอง เอาละเอียดก็คือ สี่สิบจุดสองหนึ่งหก ตารางกิโลเมตรครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด สิบสี่ ตำบลได้เช่นเดียวกัน สิบสี่ ตำบลมีอะไรบ้างมีตำบล ของอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นะครับที่มีได้แก่ตำบลหายานะครับอันนี้อยู่ในเขตอำเภอเมืองช้างม้อย ตำบลศรีภูมิวัดเกตช้างคานตำบลพระสิงห์ครับ ตำบลสุเทพป่าแดดฟ้าห้าหนองปลาคั่ง ท่าศาลาบางส่วนนะครับแล้วก็ปัตตันหนองหอยและก็ตำบลช้างเผือก นะครับชุมชนเมืองเชียงใหม่ตั้งอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำปิง นะครับตอนกลาง ก็มีเชิงดอยสุเทพอยู่ด้านซ้ายด้านขวานะครับก็เป็นแม่น้ำปิง เพราะฉะนั้นสิ่ง เขาเรียกว่าหน้าติดน้ำ นะครับหลังติดดอยภูมิศาสตร์นี่ค่อนข้างสวยงามและดูดีในหลักฮวงจุ้ยเลยทีเดียวนะครับนะครับมีอาณาเขตต่างๆนะครับก็มีทิศเหนือ ก็ติดกับตำบลสันผีเสื้อและอำเภอแม่ริมอยู่ทางตอนเหนือนะครับส่วนทางตอนใต้เขาเรียกว่าเชียงใหม่ทางใต้ก็จะติดกับตำบลหนองหอยและตำบลป่าแดด นะครับส่วนตะวันออกก็ติดกับตำบลหนองปากข้างแล้วก็ตำบลฟ้าห้ามบางส่วนนะครับตรงนั้นก็จะติดกับริมแม่น้ำปิง นะครับส่วนตะวันตกก็ติดกับอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยนะครับ ซึ่งการแบ่งเขตการปกครองของเทศบาลนครเชียงใหม่แบ่งออกเป็นทั้งหมดอยู่สี่เขตด้วยกันนะครับสี่เขตมีอะไรบ้าง เขตแรกแขวงนครพิงค์ครับทางเหนือครับ แขวงนครพิงค์จะมีพื้นที่อยู่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ตารางกิโลเมตร ส่วนกาวิละ อยู่ทางตะวันออกมีพื้นที่อยู่ สิบเอ็ดจุดสี่ ตารางกิโลเมตรแขวงเชียงรายครับจะเป็นแขวงที่เล็กที่สุดนะครับอยู่ทางตอนใต้เขาเรียกว่ามีพื้นที่ทั้งหมด เจ็ดจุดเจ็ด ตารางกิโลเมตรด้วยเช่นเดียวกัน และทางด้านซ้ายที่ติดกับดอยสุเทพเขาเรียกว่าแขวงศรีวิชัยมีพื้นที่ทั้งหมด เก้าจุดสอง ตารางกิโลเมตร นะครับทั้งหมดนี้นะครับรวมเป็น เทศบาลนครเชียงใหม่มีทั้งหมดอยู่สี่แขวง แต่มีทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด ชุมชนครับ ซึ่ง เก้าสิบเจ็ด ชุมชนนั้นในแต่ละที่ก็จะมีลักษณะความต้องการหรือความแตกต่างในแต่ละพื้นที่ซึ่งต่างกันโดยสิ้นเชิง นะครับอาจจะมีความเกี่ยวข้องกันบางส่วน เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจในเรื่องของเทศบาลแล้ว ครั้งหน้าเราจะมาดูกันว่าหน้าที่ของนายกเทศมนตรีหน้าที่ของสภาชิกสภาเทศบาลนั้นมีอะไรบ้าง มาต่อกันครับในครั้งหน้าเรารู้แล้วพื้นที่เป็นอย่างไรเรารู้แล้วภูมิศาสตร์เป็นอย่างไรสิ่งสำคัญที่เราจะต้องรู้มากกว่านี้คือแล้วเราจะทำให้เมืองเชียงใหม่เศรษฐกิจดีขึ้นประชาชนอยู่ดีกินดีขึ้นและที่สำคัญก็คือเราจะมีความสุขที่ยั่งยืนกันได้อย่างไรกับเทศบาลนครเชียงใหม่เจอกันครั้งหน้าครับ ฮักเคียงฮักเชียงใหม่ตอนเทศบาลนครเชียงใหม่ สวัสดีครับ
ลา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 